สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ สิทธิขวา ปวชสาม แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรลอจิเกตพื้นฐานนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ชุดลอจิเกตพื้นฐานนะครับ หนึ่งชุดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็ ไอ ซี สามตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเบอร์ เอช ดี เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวที่สองนะครับ เบอร์ เอช ดี เจ็ดสี่สามสอง นะครับ นี่ครับ ตัวที่สามนะครับ เป็นเบอร์ เอช ดี เจ็ดสี่ศูนย์สี่ ครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีสายจัมป์นะครับ เตรียมเผื่อไว้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือวงจรที่เราจะนำมาต่อนะครับ นี่ครับ แบบวงจรนะครับ ที่เราจะนำมาต่อนะครับ เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ โอเคครับ ขาแรกนะครับที่เราจะต่อ เออแป๊บนึงครับ โอเคครับ โอเค เราเอาแบบขึ้นมาก่อนนะครับ ขาแรกที่เราจะต่อก็คือขา A นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ โอเค ของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ ใส่ขาแรกลงไปครับ โอเค กำหนดเป็นขา A นะครับ เสียบรอยไว้ก่อน โอเค ต่อไปนะครับ เป็นขาที่สองของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ เชื่อมลงมาที่ขาที่สองของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์สี่ ครับ โอเคครับ แล้วก็เสียบเชื่อมไป โอเค เข้าขาสองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขาที่สามของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด ครับ ไล่ลงมานะครับ โอเค เข้าขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง นะครับ ขาที่สามของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด เข้าขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง ครับ ต่อไปนะครับ เป็นขาที่สี่นะครับ โอเค ขาที่สี่เข้าขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์สี่ ครับ นี่ครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าขาที่หนึ่งครับ โอเคครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เป็นขาที่ห้า ซึ่งเป็นขาที่ขา C นะครับ โอเค เราก็จะเสียบไว้ตรงนี้ครับ โอเค เมื่อเสียบแล้วเราก็จะเสียบรอยไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นขาที่หกนะครับ ของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด เข้ามาที่ขาที่สองของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง นะครับ โอเคครับ จากขาที่หกครับ โอเค เข้ามาที่ขาที่สองนะครับ ของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง ต่อไปนะครับ เราจะข้ามมาต่อ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์สี่ กันนะครับ ก็คือขาที่หนึ่งนะครับ เป็นขา B ครับ โอเคครับ เราก็เสียบขาที่หนึ่งเข้าไปเลยนะครับ โอเค ขา B ก็เสียบรอยไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ต่อไป ก็เราจะมาเสียบกาวกันนะครับ กาว กาวของทุก ไอ ซี ทุกเบอร์นะครับ จะอยู่ที่ขาที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าที่ขาที่เจ็ดนะครับ ของ ไอ ซี แต่ละตัวลงที่กาวนะครับ โอเคครับ เสียบเลยนะครับโอเค กาวของผมลงเป็นช่องล่างสุดนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเสียบไฟนะครับไฟสิบสี่โวลต์นะครับ ไฟแต่แต่ ของ ไอ ซี แต่ละเบอร์นะครับจะอยู่ที่ขาที่สิบสี่หมดเลยนะครับนี่ครับ โอเคครับแล้วก็ ลงมือเสียบเลยนะครับ ขาที่สิบสี่นะครับโอเค เสียบลงไปครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาไล่เสียบ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับแล้วก็ เอฟ สาม นะครับโอเค เอฟ หนึ่ง ก่อนนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง จะอยู่ระหว่างขาที่สามกับขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เอ่ยอยู่ระหว่างขาที่สามของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด กับขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง นะครับโอเค ในที่นี้ผมเลือกเป็นเสียบตรงที่ขาที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง นะครับแล้วก็เสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับ เอ่ออธิบายตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้ก็คือ เอ่อเป็นวงจรที่เชื่อมต่อกับ หลอด แอล อี ดี นะครับซึ่งค่าตรงนี้เราจะกำหนดเองนะครับผมจะเอา เอฟ หนึ่ง ลงที่หลอดที่แปดนะครับโอเคครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง จะอยู่ระหว่างขาที่หกของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์แปด กับขาที่สองของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง นะครับผมก็จะเสียบเข้าขาที่สองเลยนะครับ โอเคครับโอเคอันนี้ผมจะเลือกเป็นหกนะครับ โอเค ต่อไปครับ เอฟ สาม ครับจะอยู่ที่ ขาที่สามของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามสอง ครับโอเค แล้วก็เสียบไปเลยครับขาที่สาม ครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นช่องที่สี่นะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหลอดไฟที่ติด นี่ครับหลอดไฟตรงนี้นะครับจะสัมพันธ์กับนี่ครับวงจรที่ผมบอกไปตรงนี้ โอเคครับ โอเคครับการต่อวงจรก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะไปเริ่มการทดลองกันเลยนะครับต่อไปเป็นการทดลองวงจรตามตารางความจริงนะครับ นี่นะครับ นี่คือตารางความจริงของเรานะครับโอเคครับแต่ก่อนอื่นอย่างแรกนะครับผมได้ย้าย ไอ้ทางนี้ของผมนะครับมาอยู่ที่เลขหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับ เอฟ หนึ่ง จะเป็น เอ่อหลอด แอล อี ดี ที่หนึ่งนะครับ เอฟ สอง จะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่สองนะครับ เอฟ สาม จะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่สามนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับตรงนี้ต้องสกิปนิดนึงนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ต้องเคาะนิดนึงครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ โอเค ข้อแรกนะครับขา A เป็นศูนย์นะครับขา B เป็นศูนย์ขา C เป็นศูนย์นะครับขาสามขาลงกาวนะครับไฟจะไม่ติดนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเอา A ลงมาก่อนนะครับ B ลงที่กาวนะครับโอเค เอา B นะครับนี่คือขา B นะครับ B ลงกาวนะครับโอเคเอา C ลงกาวนะครับ นี่ครับไฟก็จะไม่ติดนะครับตามตารางความจริงเลยนะครับนี่ครับ เมื่อขาทุกขาเป็นกาวนะครับเอาพุตก็จะเป็นศูนย์นะครับโอเคต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับเอาขา A ขึ้นไฟบวกนะครับขาเดียวนอกนั้นอยู่ที่กาวนะครับ
เจอแล้ว
โอเค
เอ๊ะมันเป็น
ขา A ขึ้นไฟบวกนะครับ โอเค
ว่ามันอยู่ในถังขยะเมื่อกี้
ไฟก็จะติดสองหลอดนะครับนี่ครับ โอเคตามตารางความจริงเลยนะครับนี่ครับ
อ่า
เมื่อ A เป็นหนึ่งนะครับ
มันอยู่ในถังขยะ
เอฟหนึ่งกับ เอฟสาม ก็จะเป็นหนึ่งครับก็จะติดครับโอเคครับ
กูเลยไปลบออก
โอเคครับต่อไปข้อที่สามเอ้ย ข้อที่สามเลยนะครับ
ครับ
A เป็นศูนย์ B เป็น
ตอนนี้กู
หนึ่งนะครับแล้วก็
หาบอร์ดเจอแล้ว
C เป็นศูนย์นะครับโอเคครับ
เนี่ยมันรุ่นเดียวกันมันไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้
เอาขา A ลงมานะครับผม
รุ่น
เข้าที่กาว โอเคแล้วก็ขา B นะครับ
ไอ้ตัวนี้คล้ายกับตัวนี้
ขึ้นไปที่ไฟบวกนะครับ โอเค ไฟก็จะดับทั้งหมดนะครับ
ไอ้ตัวนั้นเหรอเออเอาก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับตามตารางความจริงนะครับนี่ครับ
อ่า
ไฟก็จะดับทั้งหมดนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเป็นข้อที่สี่นะครับ
ลอง ใช้ตัวนี้มา ได้ครับ
A เป็นหนึ่งครับ B เป็นหนึ่ง C เป็นศูนย์ครับโอเคครับ
ก็ได้ก็
เราก็จะเอา A ขึ้นไปนะครับกับ B
พอตอนกูทำมันไม่มีหรอกไอ้ตัว
B เราขึ้นอยู่แล้วนะครับเราก็เอา A ขึ้นไปนะครับโอเค
มันเป็นการ
ไฟก็จะดับนะครับนี่ครับ
ทำมาหลายปีแล้วมัน
ตามตารางความจริงตรงนี้เลยนะครับ
มีหลายบอร์ดหลายรุ่น
เมื่อ A เป็นหนึ่ง B เป็นหนึ่ง C เป็นศูนย์ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม จะดับนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้าครับนี่ครับ เราก็จะเอา
ก็
A A เป็น
เดินไฟกระพริบ
ศูนย์นะครับ B เป็นศูนย์ C เป็นหนึ่งนะครับ
ไฟกระพริบนี่เอาไว้เช็คแต่ละบอร์ด
เอา A กับ B นะครับนี่ครับ
ถ้าบอร์ดตัวนี้ เช็คไฟกระพริบดูบอร์ดนี้เช็คไฟกระพริบดู
เอา A กับ B ลงมานะครับ โอเคครับ
เช็คให้รู้ว่ามัน
โอเคครับแล้วก็เอา C ขึ้นมานะครับ
มันเปลี่ยนใจ มันทำงานไหมมันดีไหม
เข้าที่ไฟบวกนะครับโอเคครับ
มันดีไหมมันไม่ใช่
หลอดก็จะดับนะครับทั้งหมดนะครับ
มันไม่ทำงานก็
ตามตารางความจริงเลยนะครับ
ไม่มีใคร
นี่ครับ เมื่อ A เป็นศูนย์
ตอบเราไว้ข้างหน้า
B เป็นศูนย์ C เป็นหนึ่งนะครับเอฟ
นั่งอยู่บ้านคนเดียว
หนึ่ง เอฟสองเอฟ สามจะดับนะครับ โอเคต่อไปข้อที่หกนะครับ
ไม่มีใคร
A เป็นหนึ่ง B เป็นศูนย์
เครื่อง
C เป็นหนึ่งนะครับโอเคครับ
เอาใจนะ
เราก็จะเอา อันนี้เป็น C นะครับเราก็จะเอา C เอ้ยเอา C ไว้ตรงนี้ที่เดิมแหละครับแล้วก็เอา A ขึ้นมานะครับ เอา A ขึ้นมาเสียบที่ไฟบวกครับ ไฟก็จะติดแค่สองหลอดนะครับนั่นก็คือเอฟหนึ่ง
เปิดปิดไฟ ผ่านโทรศัพท์ก็เช็คลิงก์
กับเอฟสาม นะครับ ตามตารางความจริงเลยนะครับนี่ครับ
ว่าลิงก์ทำงานอยู่ไหม
เมื่อ A เป็นหนึ่ง B เป็นศูนย์ C เป็นหนึ่ง เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สาม จะติดนะครับ เอฟ สอง จะดับนะครับ
ทุกอย่างต้องมี
ต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ
โปรแกรมเช็ค
A เป็นศูนย์ B เป็นหนึ่ง C เป็นหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็เอา A ลงมานะครับ A มาเสียบใส่ที่กาวนะครับ แล้วก็ C นะครับ C ขึ้นไปเสียบที่ไฟบวกครับ โอเค ไฟก็จะติดแค่สองหลอดนะครับ นั่นก็คือ เอฟ สอง กับ เอฟ สาม นะครับ ตามตารางความจริงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่แปดครับ คือ A เป็นหนึ่ง B เป็นหนึ่ง C เป็นหนึ่งครับ โอเค แล้วก็ถอด A นะครับ ขึ้นมา เข้าที่ไฟบวกเลยครับ โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ หลอดก็จะติดแค่หลอด เอฟ สอง กับ เอฟ สาม นะครับ ตามตารางความจริงตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรลอจิเกตพื้นฐานนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์พิศาสปุญญานะครับ ที่ให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับเรื่องวงจรนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ชี้แนะนะครับ ขอขอบคุณตากล้องนายลนดินขอนโดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ